สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 0819153786 ต่อไปนี้เสนอรายการ บทความพิเศษโดย อาจารย์อับดุลเลาะห์ มานะ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัด อัดดาอี อิลัลฮักวะอิลาซิรอติมมุสตะกีม อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสันติสุขความเอ็นดูเมตตาจากอัลลอฮ์เพึงประสบแก่ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมรายการ ของเราทุกท่านนะครับ วันนี้จะได้นำ เรื่องที่สำคัญเรื่องหนึ่ง นะมาเสนอกับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับ หน้าที่ของลูกที่มีต่อพ่อแม่ นะครับ พอเราพูดถึงคำว่าหน้าที่ของลูกที่มีต่อพ่อแม่นี่ เราก็มองเห็นเลย ว่าอัลลอฮ์ใช้อย่างไรนบีได้สอนเราอย่างไร เพราะว่าเป็นหน้าที่ที่สำคัญมากเลยทีเดียว นะ เพราะว่าทุกคนเนี่ยมีพ่อมีแม่ ไม่มีใครที่จะเกิดมาโดยไม่มีพ่อไม่มีแม่ พอมีพ่อมีแม่แล้วนี่ ศาสนาสอนให้ลูกนี้ปฏิบัติดีต่อพ่อแม่ นะครับ มีคนมาถามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ว่าอายุนอะมาลีอัฟดอนงานอะไรที่ประเสริฐที่สุดนบีก็ตอบเขาไป 2-3 ข้อด้วยกัน หนึ่งใน 2-3 ข้อนั้นก็คือบิรรุนวาลิดัย นะทำความดีต่อพ่อแม่ การทำความดีต่อพ่อแม่เป็นเรื่องที่ ประเสริฐที่สุดเป็นเรื่องที่ดีที่สุดนะครับ เอาเราไปดูที่เขามีรายละเอียดว่าอย่างไรนะครับ ก็คือ ลูกเนี่ย จะต้องให้ความเคารพ นะเชื่อฟังและปฏิบัติตามคุณพ่อคุณแม่ นั่นนี่ประการที่หนึ่ง นะครับ เพราะว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านนบีได้กล่าวว่า มันซัรรฮูอันยามุดดะละฮูฟีอุมริฮี วะซาดะฟีริซกิฮี ฟันยะบิรรวาลิดัยฮี วันยะซินรอฮิมะฮูนะครับ ผู้ที่ยินดี ที่จะให้อายุของเขาเนี่ยยืนยาว ก็หมายความว่าผู้ที่ต้องการอยากจะให้เขานะมีอายุยืนยาว และก็มีริสกีเพิ่มพูน นะ เขาจงทำความดีต่อพ่อแม่ นะ และเขาจงให้ความสัมพันธ์กับเครือญาติที่ใกล้ชิดของเขา นะครับ ตกลงว่าหะดีษบทนี้นี่นบีใช้ไว้สองอย่าง ใครที่อยากที่จะให้อายุยืน ให้เขาทำดีต่อพ่อแม่ และก็ให้เขาติดต่อเครือญาติ นะอย่าตัดความสัมพันธ์กับเครือญาติ นะให้ทำความดีต่อพ่อแม่ ประการแรกนะครับ การทำดีต่อพ่อแม่ ทำอย่างไร การทำดีต่อพ่อแม่นี่ครับนะ ด้วยการ พูดจากับพ่อแม่อย่างไพเราะ พูดมีหางเสียง ยิ้มแย้มแจ่มใส ช่วยเหลือท่านทั้งสอง นะ ในทุกเรื่องที่ทำได้ ใส่ใจในการดูแลท่านทั้งสองถ้าท่านทั้งสองชรา ถ้าพ่อแม่ชราภาพก็ให้เราใส่ใจในดูแลพ่อแม่ นั่นแหละคือการทำความดีต่อพ่อแม่ นะครับ มีชายคนหนึ่งได้ไปหาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แล้วก็กล่าวว่า ฉันท่านนบีครับฉันเนี่ยไปลงชื่อไว้ นะไปลงชื่อไว้ว่า จะอพยพไปมะดีนะห์ ไปลงชื่อไว้แล้วว่าฉันจะอพยพจากมักกะฮ์นะไปมะดีนะห์ นะ แต่ว่าฉันเนี่ยทอดทิ้งแม่ของฉันคือแม่ พ่อและแม่ไม่ได้ไป ไปไม่ไหว พ่อแม่นี่จะไปอพยพไปพร้อมกันกับผู้อพยพไปมะดีนะห์เนี่ยท่านไปไม่ไหว แล้วก็ พอฉันจะไป พอฉันบอกท่านทั้งสองว่าฉันจะต้องไปมะดีนะห์ก่อนพร้อมกับ ผู้อพยพ <coughs> พ่อแม่ไปไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแต่เขาจะไปก่อน แล้วก็ปรากฏว่าพ่อแม่ก็ร้องไห้พอลูกจะไปพ่อแม่ร้องไห้ เพราะพ่อแม่เกรงว่าแล้วเขาจะอยู่กับใคร ถ้าลูกไปแล้วเขาจะอยู่กับใครและก็ศัตรูก็กำลังรังควานอย่างหนักที่มักกะฮ์ ก่อนการอพยพนั่น นะครับ เสร็จแล้วท่านนบีก็ได้กล่าวกับชายคนนี้ว่า ท่านจงกลับไปหาท่านทั้งสอง นะกลับไปหาพ่อแม่ไม่ต้องอพยพ นะ จงทำให้ท่านทั้งสองหัวเราะ เหมือนกับที่ท่านทำให้ท่านทั้งสองร้องไห้ นี่นบีบอกไว้ ใช่ไหม ไปทำให้ท่านไปอยู่กับท่านทั้งสอง ให้ความปิติยินดีกับท่านทั้งสอง เหมือนกับที่ท่านบอกกับท่านว่าจะอพยพ ไปมะดีนะห์แล้วก็ท่านก็ร้องไห้ นะครับ นี่คือท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ใช้ลูก นะบอกว่าท่านยังไม่ต้องอพยพ ให้กลับไปอยู่กับพ่อแม่ แล้วก็ให้ท่านนะหัวเราะได้ แทนที่ท่านจะร้องไห้ นะครับ อันนี้คือความสำคัญนะของผู้เป็นลูกจะต้องปฏิบัติต่อพ่อแม่ 3. ขอดุอาให้กับพ่อแม่ นะขอดุอาให้แก่ท่านทั้งสอง อันนี้ ศาสนาก็สอนเรา ว่า ให้เราอ่านดุอา นบีสอนว่า อัลลอฮุมมัฆฟิรลีซุนูบีวะลิวาลิดัยยะวัรฮัมฮุมากะมาร็อบบะยานีซอกีรอ นะอัลลอฮุมมัฆฟิรลีซุนูบีวะลิวาลิดัยยะวัรฮัมฮุมากะมาร็อบบะยานีซอกีรอ โอ้อัลลอฮ์โปรดให้อภัย โปรดให้อภัยในความผิดของฉัน และพ่อแม่ของฉันด้วย นะ แล้วก็โปรดเมตตาท่านทั้งสอง ดังที่ท่านทั้งสองได้เลี้ยงดูฉันมาแต่เยาว์วัย นั่น นะครับเราก็อ่านดูอาต้นนี้ อยู่บ่อยๆขอดูอาต่ออัลลอฮ์บ่อยๆว่า ให้อัลลอฮ์อภัยโทษให้แก่เราให้อัลลอฮ์อภัยโทษให้กับพ่อแม่เรา ให้เมตตาพ่อแม่เหมือนแม่เหมือนพ่อเหมือนแม่เลี้ยงดูเราตอนเรายังเล็กๆอยู่ ตอนเราเล็กๆนะพ่อแม่เลี้ยงเรามาน่ะเลี้ยงด้วยความรักและก็ผูกพัน นะ ถ้าเราปฏิบัติไม่ดีต่อพ่อแม่เนี่ย เราก็จะเป็นผู้ที่ ได้รับการลงโทษจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เอาบางทีนี่ ความคิดนี่มันอาจจะถ้าเราจะอธิบายกันนะจะพูดกัน นะถ้าพูดกันนะไม่ได้ซ้ำเติมหรอกนะครับ บางทีพ่อแม่เลี้ยงดูเราเนี่ย เลี้ยงมาด้วยรักและก็ผูกพันจนกว่าเราน่ะโต นะทำงานทำการอะไรต่ออะไรได้ แต่เวลาเราไปเลี้ยงดูพ่อแม่เนี่ย ความคิดเราไม่ได้เป็นอย่างนั้นบางที บางรายนะไม่ได้เป็นอย่างนั้นแต่บางรายก็คิดดีทำดีนะ บางรายเนี่ยคิดว่า เลี้ยงไปเถอะ เลี้ยงไปตามหน้าที่เลี้ยงไปเลี้ยงดูพ่อแม่ไป ใจก็อยู่นึกว่าเมื่อไรจะตายสักที ก็เลี้ยงไปนะต้องการที่จะให้ตาย แต่พ่อแม่เลี้ยงดูเรานะต้องการที่จะให้ลูกนะโต ว่าอยากจะให้โตวันโตคืน แต่บางทีเราเลี้ยงดูพ่อแม่นะอยากจะให้พ่อแม่นะตายวันตายคืน <laughs> อะไรทำนองนี้ถามว่าอะไรล่ะครับทำไมล่ะครับอ้าวมรดกรออยู่ไง จะได้รับมรดก ไปคิดอย่างนั้น นะ เพียงแต่คิดก็ไม่ได้แล้วท่านครับ นะอันนี้ต้องติงกันหน่อยว่า ต้องไม่คิดอย่างนั้น เลี้ยงดูพ่อแม่ถ้าพ่อแม่อยู่กับเราเราก็ต้องเลี้ยงดูพ่อแม่ด้วยรักและก็ผูกพัน เหมือนกับพ่อแม่เลี้ยงดูเรามาตอนเราเล็กๆเนี่ยเลี้ยงมาด้วยรักและผูกพันเช่นเดียวกันนะครับ อ้าวต่อมา ติดต่อความสัมพันธ์กับญาติของพ่อแม่ พ่อแม่เขามีญาติพี่น้องเราก็ไปติดต่อ ไปเชื่อมความสัมพันธ์กับญาติพี่น้องของพ่อแม่อย่าได้ตัดญาติขาดมิตร นะ ปัจจุบันนี้นะครับบางทีเราก็ไม่ได้ ขาดตรงนี้เลยครับไม่รู้ใครเป็นใคร นะญาติพ่อญาติแม่ไม่เคยไปมาหาสู่ ไม่รู้ว่าใครเป็นใคร บางทีเนี่ยไปทะเลาะกันเนี่ยยังไม่รู้หรอกเป็นญาติกัน <laughs> อะไรทำนองนี้นะครับ อ้าว อันนี้ก็เป็นความไม่ดีเพราะศาสนาไม่ได้สอนเราอย่างนั้นนะครับ อย่าทำให้พ่อแม่เสียใจ นะ เพราะการทำให้พ่อแม่เสียใจนั้นน่ะเป็นการเนรคุณต่อพ่อแม่ นะเป็นการเนรคุณต่อพ่อแม่ นะครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่ามัน อะฮซะนะวาลิดัยฮิฟะกัดอักกอฮูมา แปลว่า ผู้ใดที่ทำให้พ่อแม่ของเขาเสียใจน่ะ แท้จริงเขาได้เนรคุณต่อพ่อแม่ นะ เขาได้เนรคุณต่อพ่อแม่ เพราะงั้นอย่าทำให้พ่อแม่เสียใจทำให้พ่อแม่สบายใจ นะครับ ซื้อของให้ท่านกิน นะ ดูแลท่าน มีอะไรท่านอยากจะกินอะไรก็ซื้อของไปให้กิน นะสุดท้ายก็ขอดุอาอย่างที่บอกไปแล้วขอดุอาให้กับพ่อแม่ นะครับ อ้าวเสร็จแล้วก็บอกว่า ทำซอดะกอฮ์ยาริยะให้แก่ท่านเมื่อท่าน ทั้งสองถึงแก่กรรม พอพ่อแม่เราไม่อยู่แล้วให้ทำซอดะกอฮ์ให้กับพ่อแม่ ทำซอดะกอฮ์ยาริยะ ไปทำวากัฟไปทำโรงเรียนทำอะไรก็ มีเงินก็ แล้วก็ทำแทนพ่อแม่ เหมือนกับพ่อแม่นี่เราเนี่ยยังมีชีวิตอยู่ นะเราก็ทำให้กับพ่อแม่ได้ นะ มีชายคนหนึ่งได้กล่าวกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่า พ่อแม่ของฉันเนี่ยได้ตายไปแล้ว ท่านได้ละทิ้งทรัพย์สิน เอาไว้ ได้ละทิ้งทรัพย์สินเอาไว้ เยอะพอสมควร แต่ท่านก็ไม่ได้สั่งเสียอะไร นะเวลาตายก็ไม่ได้สั่งเสียอะไร แล้วการที่จะทำซอดะกอฮ์ ให้แก่ท่านเนี่ย นะสามารถจะลบล้างความผิดของท่านได้หรือไม่ นบีตอบว่าได้ ในหะดีษบทนี้นะ บันทึกในมุสนัดของอิหม่ามอามัดและในซอฮีฮ์มุสลิม นะนบีตอบว่าได้ หมายความว่าไอ้ที่เราไปทำซอดะกอฮ์เนี่ย ทำซอดะกอฮ์แทนแม่แทนพ่อแทนแม่เนี่ย จะลบล้างความผิดของพ่อแม่ เพราะว่าลูกทำให้พ่อแม่ ทำได้หมดเลย นะ เพราะโดยปกติเนี่ย ถ้าลูกไม่ได้ทำ ลูกก็ทำเป็นปกตินี่แหละ อยู่เป็นปกติ แล้วก็ทำความดีเป็นปกตินี่แหละไอ้ความดีของลูกที่ทำน่ะไปถึงพ่อแม่ด้วย นะ แต่ถ้าลูกเนียดทำอะไรนะเนียดทำซอดะกอยาดียะทำวากัฟให้กับพ่อแม่นี่ ความผิดของพ่อแม่นี่ถูกลบล้าง อัลลอฮ์จะลบล้างความผิด เพราะว่าชายคนนี้ถามนบีว่า จะลบล้างความผิดของท่านได้ไหมนบีตอบว่าได้ ลบล้างความผิดได้เห็นไหม นี่คือความสำคัญนะ ติดต่อความสัมพันธ์กับผู้เป็นมิตรของพ่อแม่ หลังจากพ่อแม่ตายไปแล้ว พอพ่อแม่ตายไปแล้วนี่พ่อแม่มีพวกมีพ้องมีเพื่อนมีฝูง เคยมีเพื่อนฝูงเราก็ไปติดต่อกับเพื่อนของแม่เพื่อนของพ่อ แน่ นี่แหละ เป็นความสำคัญ นะ เพราะว่าท่านนบีได้สอนเราว่าอินนามิน อับัรริลบิร ซิลาตัรรจุลอะฮละฮู วุดดิอบีฮิบะดะอันยูวัลเลีย นะครับ ก็แปลว่าส่วนหนึ่งจากการทำความดีคือคนคนหนึ่งได้ติดต่อความสัมพันธ์กับมิตร กับพรรคพวกของพ่อของแม่ หลังจากพ่อแม่นี่ได้ตายไปแล้ว นะ พ่อแม่ตายไปแล้วพ่อแม่มีเพื่อนมีฝูงเราก็ไปติดต่อกับเพื่อนแม่เพื่อนพ่อ นี่ นะอันนี้เป็นถือว่าเป็นความดี นะเป็นความดีนะเราก็ต้องทำความดีตรงนี้ นี่แหละคือสิ่งที่ เราได้ นะจากสิ่งที่อะไรนะ จะต้องทำความดีต่อพ่อแม่ นะครับ เหมือนอย่างกับในอดีตเห็นไหม ท่านคงจะทราบมาแล้ว ซึ่งเรื่องราวของคนที่เนรคุณต่อพ่อแม่ นะ คนคนนี้เขา ทำหน้าที่คนคนนี้เขาเป็นคนดีในสิทธิของอัลลอฮ์ ละหมาดไม่ขาดบวชก็ไม่ทิ้ง ความดีอื่นๆก็ทำ แต่ ระหว่างเขากับพ่อเขากับแม่ของเขานี่ ไม่ดี นะไม่ดีเลย นะครับพอเขาใกล้จะตาย เขากล่าวกะลิมะฮ์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ไม่ได้ นะ นี่ในยุคของท่านนบีนะนบีก็ ให้เขาไป ให้ไปเรียกไปเชิญแม่เขามานะ คนคนนี้ถ้าจำไม่ผิดจะชื่ออังกอมานะครับให้ไปเชิญแม่มาสิ พอแม่เข้ามา นบีก็ถามว่า อังกอมาเนี่ย เขาเป็นอย่างไร ได้รับคำตอบจากแม่ว่าเขาเป็นคนดีมีอีมานละหมาดเก่งบวชเก่งทำความดีไม่เคยขาด นะครับ และนบีก็ถามว่าแล้วเรื่องส่วนตัวระหว่างท่านล่ะ นะ ก็ได้รับคำตอบจากแม่ว่า ฉันไม่อยากจะพูดนะอังกอมะรักเมียมากกว่ารักแม่ นี่คือคำพูด นี่คือคำตอบของแม่ นะครับนบีก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นนะ ฉันจะใช้ให้คนเนี่ยเอาฟืนไปเผาบ้านอังกอมาเสีย นะ ให้อังกอมาเนี่ยตายไปในกองไฟแหละ แม่ก็บอกว่า ถ้าถึงตอนนั้นเนี่ยฉันจะทนได้อย่างไร จะทนเห็นลูกฉันตายในกองไฟได้อย่างไร นะ แล้วนบีก็กล่าวกับแม่ของอังกอมาว่าถ้าอย่างนั้น ท่านจะอภัยให้กับลูกของท่านได้ไหมที่ลูกของท่านทำไม่ดีกับท่าน ที่ลูกของท่านไม่ได้ใส่ใจท่านไม่ได้ดูแลท่าน แม่บอกว่าอย่าว่าแต่การอภัยให้เลยชีวิตของฉันฉันก็ให้แก่ลูกฉันได้ เห็นไหม นี่คือคำตอบ นะครับ เสร็จแล้วพอแม่อภัยให้แล้วนบีก็บอกกับซอฮาบะห์บางท่านบอกว่าไปที่บ้านอังกอมาสิไปดูอังกอมาสิ พอไปถึงประตูบ้านเนี่ย นะ ก็ได้ยินเสียง กล่าวลา อิลาฮะอิลลัลลอฮ์อังกอมากล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ พอขึ้นไปอังกอมาก็ ถึงแก่ชีวิต นี่คือ เรื่องที่เกิดขึ้นในยุคของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มันสอนอะไรเราว่าการที่เราทำความดีต่อพ่อแม่เนี่ยนะ จะได้ความดีงามทุกอย่างถ้าเราเนรคุณต่อพ่อแม่ แล้วแม้ความดีที่เราทำไป ก็อาจจะไม่ได้รับผล ทำให้ อาจจะกล่าวกะลิมะฮ์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ไม่ได้เหมือนกับอังกอมะ อย่างที่ได้เล่าให้ฟัง พอตรงนี้เราก็ต้องจบคำว่า ทุกคนมีหน้าที่ ที่จะต้องทำความดีต่อพ่อแม่ นะ อย่างน้อยที่สุดก็ขอดุอาให้กับพ่อแม่ มันไปเยี่ยมท่านนะ แล้วก็ขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ท่าน นั่นแหละชีวิตของเราจะมีบารอกะฮ์ แล้วต่อไปพอเรา เป็นคนแก่ชราลูกเราก็จะทำดีต่อเราเหมือนเราทำดีต่อพ่อแม่ วะบิลลาฮิตอฟิกวันฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์อับดุลเลาะห์ มานะ ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลามคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธาสื่อบริการสาธารณะสื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี 009-8-49399-9 ชื่อบัญชีวิทยุเสียงอิสลาม